สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว NOIDEAW อยู่กันในเกมเมีย4ก็วันนี้นะครับก็ผมก็จะมาทำภารกิจคำขออีกแล้วซึ่งก็เป็นภารกิจที่ให้หินตีบวกสีน้ำเงินอีกแล้วครับผม
Nope.
ก็ วันนี้ผมก็ได้อยู่ที่ป่าผลึกแก้วนะโอเคภารกิจที่ผมจะมาทำก็คือ ภารกิจคำขอนะครับซึ่งเป็นภารกิจที่มีชื่อว่า ลืมแล้วอะไรอ๋อนี่ ดินแดนแสนสงบครับผมนี่ภารกิจนี้เลย ซึ่งเบาะแสเขาบอกว่า ให้รับฟังครับผมแจฮยอนผู้ร้องเรื่อง ของป่าผลึกแก้วนะโอเคเราก็มาที่ป่าผลึกแก้วนะครับผมให้เรา warp เลยครับผม warp มาที่นี่ครับผมป่าผลึกแก้วบริเวณนี้ แล้วก็จุดที่เราสังเกตง่ายคือจุดนี้ครับผม นี่มันจะเป็นรูปเหมือนquestion mark สีเหลืองๆครับผมตรงนี้ มันคือ quest ที่เรา ไม่สามารถที่จะเดินมาได้นะเรา auto มาได้เราต้องมารับครับผมซึ่งเราก็จะมารับกับคนคนนี้ครับผม แจฮยอนโอเครับเลยดีกว่า ผมก็จะทำไปพร้อมๆทุกท่านนะครับผม โอเคผมรับมาแล้วนี่โอเคผมก็เรามาดูเลยว่า quest ให้ทำอะไรบ้างก็คือดูเหมือนว่าสมุนไพรจะชอบน้ำลองไปค้นหาแถวๆน้ำตกใกล้กับเส้นทางหน้าผาลี้ลับโอเคเขาก็บอกว่าให้เราไปหาครับผมสมุนไพรที่ชอบน้ำนะ ว่าหางจระเข้ป่ะไม่น่าจะใช่มั้งครับโอเคไป ใกล้ๆกับหน้าผาลี้ลับเหรอใช่ไหม ซากนะครับผมซากโบราณปีศาจวัวนะผมว่านะอันนี้เส้นทางลับเลี่ยงผาเนี่ยครับผมโอเคก็จะอยู่แถวนี้นะครับนี่บริเวณตรงนี้เลย โอเคครับผมเราก็เดิน แล้วก็ warp ไปเลยครับผมทำไมวันนี้ ping มันเยอะๆจัง โอเคพอเรา warp แล้วครับผมเราก็ เดินหาอะไรครับผมเดี๋ยวเราตอนนี้เราอยู่ไหนละ เราอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมเราก็เดินมาครับผมบริเวณตรงจุดนี้นะไป สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับผมสำหรับคนที่ทำแล้วข้ามเลยนะครับ ผมยังไม่เห็นเลยอยู่ทางไหนอะ ลองข้ามนี่ใช่ไหม ค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆโดดนะครับระวังตกนะ ตกแล้วถึงตายนะครับตรงเนี้ยบอกเลย เพราะผมก็ตกตายอยู่หลายรอบอยู่ <laughs> แล้วก็มาถึงจุด quest นะ อาจจะงงๆเลยนะครับเพราะผมก็ เพิ่งจะมาเปิดซิงอ๋อนี่ครับผม อยู่นี่ครับผมนี่ข้างล่างนี้ตรงนี้เลยฮะเราก็โดดลงไปเลย เฮ้ยล่วงมาเนี่ยล่วงมาเนี่ย
Nope.
โอ้ยเกือบผมเกือบแตก พยายามเกาะไว้นะครับผมพยายามเกาะไว้ ได้ปะโอเคแล้วเราก็มากดเก็บแล้วครับ โอเคก็เป็นไงครับผมง่ายไหมสำหรับภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจที่ง่ายๆผมไม่ยาก easy easy ผมสำหรับคนที่ยังไม่ทำนะก็ วันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงนี้ผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมไปละครับ